กลับมาพบกับ Smile Reko chang อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้อยู่กับเกม Craft นะคะ เป็น Minecraft ในโทรศัพท์นะคะ Minecraft พี อี ค่ะ Minecraft Pocket ก็เอ่ม เป็น Minecraft ในโทรศัพท์เนาะ ก็ เวอร์ชั่น หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดหนึ่งสองจุดหนึ่ง นะคะ ก็อันนี้เป็นแบบสมัยจะมาเล่น part แรกปุ๊บก็เอาตัวรอดเลย ส่วน part ที่แบบ จะเล่นเองอะไรแบบนี้ก็แบบค่อยเล่นละกันเนาะ ถ้าสมมติว่าแบบ part ที่จะรีวิวอะไรพวกนี้ค่อยรีวิวแล้วกันนะคะ ก็จะเอาชีวิตรอดก่อนเนอะ กี่นาทีละแบบ <laughs> ใช้โปรแกรมอันนี้โหลดนะคะ เอ้ยอัดนะคะ โอเค ใกล้ละแป๊บนึง โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราเล่น Minecraft ปุ๊บใช่ไหมคะ ก็จะต้องตัดไม้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสมายคิดว่าเดี๋ยวก็จะมีคนมาเล่นกับเราอีกเนอะ อย่างเช่นแอนมิอะไรพวกนี้ นะคะ สมายชอบไม้ขาวนะ อันนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆของสมายดูอยู่นะคะ ก็เป็น Smile Reko chang ก็คือสมายอะไรนะ สมายเอ่ม ไม้ค่ะ แล้วยันกำเนิดสิ่งนะคะ อืมนะคะ ไม่ได้โกหกนะเนี่ยพูดจริงจากใจเบยอ่าฮะนะคะก็เดี๋ยวครับขวานแป๊บนึง เอ้า ไม้ไม่พอไม่เป็นไรขุดอันนี้ ก่อน ตึ๊ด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  โอเค อืม อันนี้นะคะสมัยก็จะมาเล่นแบบเอาชีวิตรอดกันเลย นะคะ เดี๋ยวขอตัดไม้ด้วย ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด คลิปของสมัยจะไม่ เกิน สิบห้านาทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมมเต็มนะ เอาสักแต่ละคลิป เอาสักหมดประมาณเท่าไหร่วะ หมดสักสิบ น้อยไปปะ หมดสักนาทีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวสิบนาทีก็จะ เก็บ อึ๊บ โอเค สองต้นเลยนะ ไม่เจอแกะค่อยฆ่า ตัดต้นไม้ห้าต้นแล้วนี่ต้นที่ห้า ต้องต้นไม้ไปทำบ้านได้ค่อยตัดละกัน เออเดี๋ยวสมัยเป็นสายตะลุยค่ะ ก็จะตัดไปแล้วก็ตะลุย ต้องมีของครบก่อนนะคะสมัยจะลุยอะไรเงี้ย นิดนึงเจอแกะหลายตัวแล้วนะ จะดูเหมือนกับมัน
พี่ไม้หนอสีน้ำตาลให้หน่อย
แหลกนะคะเพราะว่ามัน สมัยเล่นเร็วนิดนึงนะคะแป๊บนึง
อืม
เอ่อ ฆ่าแกะก่อน ฆ่าแกะฆ่าหมูกันนะไม่มี ไว้ไปไหนอะ วิ่งหนีเหรอ มีไดเวลแหละ ไปครับเอ่อในโทรศัพท์ Pocket เวอร์ชันนี้นะคะ ก็จะเหมือนในคล้ายในคอมนะคะ เพราะว่ามันมีให้เก็บอยู่ ซึ่งสมัยจริงๆสมัยจะเล่นในคอมแต่ว่า ไม่เอาอะ <laughs> ไม่เอาดีกว่านะคะ รู้สึกว่าสเปคคอมมันยังไม่พร้อมเท่าไหร่ เอ้ยแล้วโต๊ะครับเออนี่ไง ไปไหนนะ เพราะว่าสมัย ต้องการ นิดนึงค่ะ เออ ฮะ ปึ๊บ เดี๋ยว ต้องไปนี่ก่อนละกัน ตัดขุดหินก่อน หินอยู่ไหนแล้ววะ เอาอยู่นี่
โอ้ย หมาพูดไม่ชัด
ชื่อ ขุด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 ตัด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 ขุดขุด ขุด
ช่วยเดี๋ยวช่วยลูกเก็บกระเป๋าด้วยนะ
ตัด ค่ะนี่ไปเอาโทรศัพท์พี่ไม้มาเล่นไหม
วันนี้วัน
แต่
นะคะ
โอเคค่ะ
หืม
ได้
วันนี้โทรศัพท์ใหญ่นะคะ
เชิญ คุยกับโอ้ น้ำ เฮ้ยน้ำเป็นแผ่นอะยอดอะ ช่างมัน แอมินดู We are so lovely อยู่นะคะ ตัดไม้สมัยอาจจะเล่นเหมือนกับว่า น่าเบื่อน่าเบื่ออะไรอย่างนี้นะคะ ว่าไม่แบบ อืมสมัยเป็นคนที่แบบถ้าเกิดอุปกรณ์ไม่พร้อมก็ยังจะไม่เล่นแบบ เฮฮาแต่ก็จะหยอดมุก นิดนึง ชึบ อ่า ยังไม่เจอฐานเลย โอเค เอา อืม อันนี้แล้วก็ตรึดตรึดได้ยินเสียงไหม แบบเสียง ริ้นพันค่ะ แป๊บนึง เอา ทำดาบกับทำนี้ก่อนแป๊บนึงนะคะ ชื่อปะอะอะ เดี๋ยวต้องใช้ทรายนะเดี๋ยวขุดทรายไว้ด้วยนะ
เขียนด้วยมากัน
ปกติแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ไม้ อัด ไม่เหลืออีกสามนาทีละ อืมใกล้ละ
ผู้หาปากกาได้ปากกาอยู่จัง
ให้พ่อเขียนพี่ไม้เขียนไม่เป็น
เอ๊ะ
ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดจริงๆไม้ชื่อสมาย
ที่มาเขียนเป็นลูก
นะคะแต่ส่วนมากเพื่อนๆจะเรียกว่า ว้า น้ำทะลักเลย เอ่อโต๊ะครับอยู่ไหนอะ โต๊ะครับหายอ่ะ
ครับยังไม่หาย
เก็บยังอ๋อเก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาทำ บ้านจากค่ำดีกว่า ว่ามีดอกไม้ด้วยแถวนี้ ดูดู เฮ้ยแต่ก็อุดมดีนะ แต่ว่าไม่มีถอน ว่ามี มี มีโอ้ มาถึงก็เจอเลยค่ะ ใช้หินขุดเลย ว้าว เจออะไรเนี่ยยังไม่ โอ้โห อ้ายค้าง เมื่อกี้แหลกนิดนึงนะคะ เวอร์ชันนี้ไปนรกได้ด้วย วันที่ยี่สิบเก้า เอ่อสมัยก็ เป็นคน เอ่อ รู้จักกับโทมันี่จังนะคะ
พี่ไม้คะ
ก็
แต่แล้วยังคะหนูจะเขียนหนังสือแล้ว พี่พี่ไม้ขอหนังสือลูกก่อนได้ไหมคะ
ถ้าเกิดพี่ไม้เอาหนังสือให้อ่ะ แล้วน้องอ่ะ อย่าเพิ่งเล่นอันนี้ก่อนนะ
ค่ะ
ว้ายแกะจ้า แกะจ้าฉัน
อยากเอาหนัง
มาไอพัง
สือหนังสือมาแล้วลูกขอจริงเลยนะ
เฮ้ย ฉันไปหามาตรงข้างล่างอะนะ ของพี่ไม้มันจะมีหนังสือ ตรงตรงตรง
สุดเลยเหรอ
ข้างล่างตรงตรงโต๊ะอะตรงโต๊ะอะล่างสุดเลยนะ เฮ้ยข้ามแล้ว ก็ไม่ค่อยกลัวนะแต่ว่า อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่เนาะ จริงๆสมายเป็นคนที่โกง Minecraft มากเลยอะ แต่ว่า เวลาอ่านเราไม่อยากจะโกงเลย โอ้ยแกะเยอะ โอ้ย ค่อยไป ฮะ ตกใจหมดเลยนึกว่ามี เท่านี้
พี่ไม้มาหาหน่อยลูกไม่มีไหนที่พี่มาเรียนบ้าง
อะไรมิ้น
อืม พี่คะ
ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบกันเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปสร้างบ้านหลังใหม่ นะสำหรับคลิปนี้บายบายบาย